ร่างกายเรามีอวัยวะเยอะแยะมากมาย ทุกอวัยวะมีความสำคัญทั้งหมดเพื่อที่จะประกอบร่างให้กับเราแล้วก็สามารถทำงานได้ ทุกอวัยวะจะประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆ เซลล์ของแต่ละอวัยวะก็จะแตกต่างกันไป เราลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันแบบง่ายๆเลย ในร่างกายของเราเนี่ยจะมีระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันเราจากสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายที่มันจะมาทำอันตรายให้กับร่างกายเรา ก็ทำให้ร่างกายเราสามารถแข็งแรงอยู่ได้ ถ้าเราไปสัมผัส หรือเจอสิ่งแปลกปลอมพวกนี้ขึ้นมา ระบบภูมิคุ้มกันเราจะจัดการเขาบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเมื่อมันถูกทำงานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการเสื่อมสภาพไปตามธรรมชาติถัดมาเกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์ก็เจอว่าเทโลเมียร์มันจะสั้นลงด้วยในเซลล์เหล่านี้ ขณะเดียวกันก็จะมีการหยุดชะงักของการสื่อสารระหว่างเซลล์กับเซลล์ เพราะฉะนั้นระบบการกระตุ้นเซลล์ทั้งหลายนะคะ การส่งสัญญาณเตือนว่ามีเชื้อแปลกปลอมมาแล้วจะต้องมีการเพิ่มจำนวนเซลล์อะไรพวกนี้มันจะลดลงไปหมดเลย ทีนี้เราลองมาดูว่าวัฒนชีวาเราทำอะไรได้ ท่านอาจารย์พิเชษก็ได้สกัด พืชไทยทั้งหมด 5 ชนิดซึ่งเรารับประทานเป็นอาหารประจำวันอยู่แล้ว มังคุดบวบกงาดำถั่วเหลืองฝรั่ง สกัดมาแล้วก็ใช้ชื่อว่าวัฒนชีวาผสมอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม เราก็พบว่าหลังจากผู้บริโภคใช้วัฒนชีวาไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ และก็ลดการอักเสบในร่างกายได้